ท่ามกลางเมฆหมอกร้ายที่ปกคลุมแอนฟิลด์ในซีซั่นนี้ พวกเขากำลังฝ่าฟันหาหนทางเพื่อให้เจอกับทางที่สว่างสดใส ด้วยความบากบั่นจนพวกเขาได้พบกับเพชรเม็ดน้อยครับที่พร้อมเจียระไนให้เติบโตอย่างสวยงาม นั่นคือสเตฟาน บายเซติชมิดฟิลด์วัย 18 ปี ที่มีเลือดผสมสเปนเป็นฝั่งแม่ และเซอร์เบียคือฝั่งพ่อบายเซติชครับถูกพูดถึงอย่างมากในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้2-0 โดยเฉพาะการเล่นมิดฟิลด์ในฐานะกองกลางหมายเลข 8 ครับหลายคนอาจจะยังรู้จักเจ้าหนูคนนี้ไม่ดีพอเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของหงแดงได้หรือไม่ขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับจะพาไปสืบเสาะถึงบายเซติชกันให้มากขึ้น ในบรรดาเด็กดาวรุ่งของหงแดงครับช่วง 4-5 ปีหลังสุดมีเพียงแค่ฮาวิอัลเลียตคนเดียวเท่านั้นที่ก้าวขึ้นมาสู่ชุดหลักอย่างเต็มภาคภูมิ ได้โอกาสลงสนามเป็นประจำทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะที่ดาวรุ่งส่วนใหญ่ครับขึ้นมาแล้วก็หายไปอาทิเบนวูดเบิร์นเชยี่โอโจหรือแฮร์รี่วิลสันผลงานอาจจะโดดเด่นในทีมอะคาเดมี่แต่พอขึ้นชุดใหญ่เนี่ยคลาสยังไม่ถึงก่อนจะค่อยๆหายไปเงียบๆครับซึ่งก็ยังมีดาวรุ่งอีกหลายคนที่ถูกส่งไปให้กับทีมอื่นยืมตัวไม่ก็ถูกขายทิ้งออกไปแต่กับบายเซติชครับดูเหมือนว่าเขาเองกำลังจะได้ลงเล่นแบบถาวรให้กับหงแดงแบบติดลมบนไปแล้วเนื่องด้วยฟาบินโญ่ฟอร์มไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปร่างทองของหมอปลาที่เคยเป็นมือปราบแนวรุกคู่แข่งกลับหายเข้าไปในกลีบเมฆเมื่อฟาบินโญ่ไม่เหมือนเก่าโดนวิจารณ์อย่างหนักถึงฟอร์มการเล่นจึงเป็นโอกาสของบายเซติชที่ได้รับเลือกจากเจเกนคล็อปให้ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งที่หงแดงเนี่ยกำลังเจอสถานการณ์ที่มันยากลำบากแต่ว่าเจ้าหนูรายนี้ครับคือสิ่งที่คล็อปมองว่าสถานการณ์อาจสร้างวีรบุรุษเพราะถ้าไม่ให้โอกาสกับเจ้าหนูรายนี้แล้วเมื่อไหร่บายเซติชจะเติบโตจริงอยู่ที่เจ้าหนูรายนี้ครับคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลให้ดีแบบข้ามวันข้ามคืนได้หรือว่าลงสนามมาแล้วจะเป็นเดอะแบกช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ3คะแนนแต่กระนั้นครับนี่คือเด็กวัย 18 ปีที่เต็มไปด้วยพลังงานเต็มไปด้วยความหิวกระหายที่จะลงสนามเต็มไปด้วย energy ที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดหายไปก่อนหน้านี้ครับบายเซติชเกือบจะไม่ได้เป็นแข้งหงแดงแล้วด้วยซ้ำเพราะสมัยที่เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับเซลตาบิโก้เนี่ยซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของเซอร์ดันบายเซติชคุณพ่อของเขาครับมันมีหลายทีมต้องการได้ตัวไปร่วมทัพโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับเป็นลิเวอร์พูลที่โน้มน้าวคว้าตัวมาได้สำเร็จและต้องใช้เงินดึงตัวมาร่วมทีมเนี่ยในราคาเกือบ 250,000 ปอนด์เมื่อปี 2021 ไม่ว่าด้วยเรื่องการบาดเจ็บหรือฟอร์มการเล่นของบรรดามิดฟิลด์ลิเวอร์พูลครับทำให้บายเซติชเนี่ยที่มีพรแสวงเรื่องฝีเท้าได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เร็วกว่าที่คิดเผลอแป๊บเดียวนะตอนนี้ครับเขาลงสนามไปแล้ว 16 นัดทุกรายการให้กับลิเวอร์พูลเดิมทีบายเซติชเนี่ยเล่นตำแหน่งเป็นเซนเตอร์แบ็กสมัยเป็นเยาวชนของเซลตาบิโก้แต่สิ่งที่เจนคล็อปครับเห็นฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ก็รู้ดีว่าเขามีพรสวรรค์ที่จะสามารถเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้และการเล่นกองกลางหมายเลข 6 เพื่อไว้แทนฟาบินโญ่ครับตั้งแต่จบฟุตบอลโลก 2022 บายเซติชได้ลงสนามบ่อยมากขึ้น เขาสร้างชื่อด้วยการยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลครับ เอาชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 3-1 ช่วง Boxing Day ก่อนจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากนัก เนื่องด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานย่ำแย่เกินคำบรรยาย แต่เขาเองครับยังได้รับโอกาสลงสนามลงอยู่บ่อยๆ อย่างไรก็ตามบายเซติชกลับถูกพูดถึงแบบข้ามคืนว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้โดดเด่นเกินวัยในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 0 วันนั้นเขาเองไม่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมครับแต่เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 แทนที่เตียโก อัลคันตาร่าที่มีอาการบาดเจ็บต้องพักยาว 1 เดือนบายเซติชสืบทอดการร่ายเวทมนต์ของเตียโก้ได้อย่างไร้ที่ติอาจด้วยเพราะว่าเวลาฝึกซ้อมครับเขาเป็นลูกศิษย์ของเตียโก้อย่างแท้จริงจริงๆ2คนนี้เนี่ยอายุต่างกันถึง 13 ปีแต่ว่ามันมีความผูกพันกันอย่างไม่น่าเชื่อครับเพราะว่าคุณพ่อของทั้งสองคนเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก่อนสมัยอยู่เซลตาบีโก้ก่อนที่ลูกชายทั้งคู่จะมาเล่นร่วมกันที่ลิเวอร์พูลด้วยความเป็นชาวสเปนเหมือนกันดังนั้นการเล่นมิดฟิลด์เบอร์ 8 ของบาเซติชครับจึงได้อิทธิพลมาจากเตียโก้เต็มๆถ้าใครสังเกตเห็นจะมีช็อตที่บาเซติชเนี่ยทำท่าเตียโก้ turn โชว์ไป1ดอกด้วยแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นลูกน้องใครหลังจบเกมที่ชนะเอเวอร์ตันนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าถึงกับออกปากชมบาเซติชว่านี่คือนักเตะที่เล่นดีที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลณตอนนี้ไหนจะมีสเตเวนเจอราร์ดเข้ามาคอมเมนต์ครับยกย่องผลงานว่าเจ้าหนูนี้คือของจริงเกมนั้นบาเซติชนะครับสัมผัสบอล51 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 76% จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 5 ครั้ง create สร้างสรรค์โอกาส 2 ครั้งมีดวลกลางอากาศชนะนะครับ 100% tackle ชนะคู่แข่ง 7 ครั้งเอาบอลกลับมาครอบครองได้ถึง 5 ครั้งแล้วก็มีเคลียร์บอลนะครับได้ถึง 1 ครั้งด้วยกันเรียกว่าโดดเด่นทั้งเกมรุกที่คอยวางบอลแล้วก็เกมรับนะครับที่ช่วยตัดเกมได้หลายต่อหลายครั้งฟังดูผลงานของเจ้าหนูรายนี้เนี่ยน่าจับตามองอย่างมากแต่มันอาจเร็วไปครับที่จะบอกว่าเขาสามารถเป็น new เตียโก้ได้ตอนนี้ถือว่าดีแล้วแต่เชื่อว่ายังดีได้กว่านี้อีกบางทีข้อดีข้อเดียวของลิเวอร์พูลครับที่ไม่ยอมซื้อตัวไม่ยอมซื้อกองกลางเข้ามาเพิ่มในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานั่นก็คือการได้ค้นพบว่ามีเพชรเม็ดน้อยที่พร้อมจะให้เจนคล็อปเนี่ยได้เจียระไนครับและมารอดูกันว่าบาเซติชจะสามารถก้าวไปได้ไกลแค่ไหนนับจากนี้และนี่คือสนาม INSIDE ครับกับการรู้จักบาเซติชพอสังเขปถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมไฮลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ